สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะฮะก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมนะครับกระบะสี่ประตูออโต้นะครับยกสูงนะฮะนี่นะครับคันข้างหลังอ่ะบางท่านมองอย่างนี้แล้วบางท่านรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรเนาะนะครับอ่าวันนี้นะครับเฉลยเลยนะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเป็นสี่ประตูออโต้ เอ็กซ์ แอล เอส ครับก็เป็นยกสูงออโต้ตัวเริ่มของเรานะครับแต่ดูรูปแบบ การตกแต่งใครบอกว่าออกรถจะแต่งออฟโรดต้องซื้อแต่ตัวท็อปราคาเป็นล้านไม่เกี่ยวนะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะรูปแบบการตกแต่งเนี่ยมันแต่งได้กับ รถทุกรุ่น นะครับ แต่งได้กับรถทุกรุ่นนะครับบางทีเนี่ยเราไม่ได้เอาไปลุยแต่เราชอบสไตล์นี้นะครับก็เหมือนเนี่ยคันนี้เราก็สามารถแต่งได้นะฮะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าโอ้ยพี่ต้องการเอาไปลุยแบบเต็มที่เลยนะครับแน่นอนมันก็จะต้องเป็นรถขับเคลื่อนที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่อย่างเงี้ยลูกค้าชอบบอกว่า สไตล์ออฟโรดนะครับชอบแบบสไตล์เท่ๆ แต่ในการใช้ชีวิตจริงๆไม่ได้ลุย นะครับเนี่ยมันก็แต่งออกมาได้นะฮะไม่ไม่ได้จำเป็นนะครับว่ารถที่แต่งสไตล์ออฟโรดต้องเป็นสี่คูณสี่นะครับไม่ไม่ไม่ได้เสมอไปนะครับรูปแบบการตกแต่งไม่ตายตัวอยู่แล้วนะครับผมจะพูดตลอดแหละนะครับบางทีเราดูจาก คันที่ลูกค้าออกไปก่อนหน้านี้ได้นะครับเราดูเพื่ออะไรเพื่อเป็นแนวทางการตกแต่ง เราดูเพื่ออะไรเพื่อดูเป็นแบบนะครับอ่ะแล้วถึงเวลาตอนเราซื้อถ้าเราชอบแบบเขาเลยมันก็ตามนั้นก็จิ้มได้เลยเนาะแต่ถ้ามีแบบไหนที่เราชอบนะครับชอบกระจังหน้าสีของรถคันนี้ชอบรูปแบบการตกแต่งของรถคันนี้แต่เราซื้อรถรุ่นนี้ทุกอย่างนะครับมันสามารถพูดคุยกันได้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็พาไปรับชมนะครับสไตล์ออฟโรดนะครับใครที่ชอบสไตล์ดุๆโหดๆนะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะฮะก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับกดคำว่าวิดีโอนะครับก็จะมีวิดีโอนะครับเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ถ้าเกิดมันยังน้อยเกินไปกดที่ playlist ได้เลยครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับสี่ประตูทั้งหมด cab กับตอนเดียวอยู่ด้วยกันเอเวอเรสต์อยู่ด้วยกันข้อมูลการใช้อยู่ด้วยกันนะฮะก๊อฟมีทุกอย่างก๊อฟอัพลงอยู่ในช่อง YouTube อยู่แล้วนะครับ รีวิวรถ ข้อมูลการใช้รถนะครับสิ่งที่เจ้าของรถต้องรู้นะครับมีอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับเราไม่ได้มีดีแค่ขายนะครับเรานะครับพร้อมให้ข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับและเรานะครับบริการหลังการขายด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมคันนี้กัน พระเอกของเราในวันนี้ครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล เอส นี่มีจำหน่ายทั้งแคปและ สี่ ประตูนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ คันที่เรามารีวิวเนี่ยเป็น สี่ ประตูนะฮะ รถเนี่ย เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ของ Ford เนี่ยสามารถเล่นเป็น semi auto หรือเล่น manual ได้นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองได้นะครับ แต่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนเกียร์ธรรมดาเนาะ ก็สะดวกสบายนะครับ เปลี่ยนได้ที่หัวเกียร์เลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้มาในสีดำนะครับ มาในสีดำดุมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ คันนี้นะฮะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ เลือกตกแต่งนะครับ อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับ เป็นอะคริลิกแต่ง เรามาดูดีๆนะนะครับ อะคริลิกเนี่ยนะฮะ ผมไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่าเนาะนะครับ สีมันเป็นสีเทากาไฟนะ ไม่ไม่ใช่สีดำนะครับ สีคำว่า Ranger เป็นสีเทากาไฟเนี่ยนะครับ ก็ดูสวยงามและโดดเด่นนะครับ ดูมีลูกเล่นนะฮะ มันไม่ใช่ว่าแบบอ่ะถ้าดำเงามันก็เกินใช่ไหม ถ้าดำด้านบางทีมันก็เข้ามาอาจจะเห็นแต่ว่าไม่มีลูกเล่น แต่ดูสิครับ ตอนเป็นสีเทากาไฟเห็นไหมครับ มีลูกเล่นนะครับ มีมุกกับสีนะครับ ตัวเรื่องของอะคริลิกเนี่ยนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นของแท้มันมีเป็นสีดำอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเราเป็นของแต่งเนี่ยมันมีสีเงิน สีขาว สีแดง สีอย่างนี้ สีดำด้าน สีดำเงานะครับ ก็ชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งได้นะครับ กระจังหน้านะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ พื้นกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือสีเบจพื้นฐานของกระจังหน้าตัวนี้ ท่านใดต้องการทำเป็นสีดำเงา หรือต้องการเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสามมิติ หรือเป็นสีอะไรก็ตามสามารถแจ้งได้นะครับ จุดเด่นของกระจังหน้าตัวนี้คือมีไฟ แอล อี ดี นะครับ สามจุดที่ตัวกระจังหน้า ไฟ แอล อี ดี เนี่ยเราก็สามารถเลือกต่อได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีส้มนะครับ กระจังหน้าตัวนี้สามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นครับนะครับ รุ่นที่มีกล้องหรือมีอะไรก็สามารถใส่ได้นะครับ ตำแหน่งทุกตำแหน่งอยู่ที่เดิมนะฮะ อ่ะ กระเถิบมานะครับ อะคริลิกแล้วกระจังหน้าแล้ว อ่ะ มาต่อกันเลยครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าครับ ครอบไฟหน้าคันนี้ก็เป็นสีดำด้านนะครับ นี่มีคำว่า Ranger สีแดงนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะครับ ให้มองแล้วดูดวงไฟด้านหน้าดูจิกนะครับ ดูคมมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันแน่นอนนะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ ที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วไฟตัดหมอกของเราเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเป็นฮาโลเจนก็คือพูดง่ายเป็นหลอดสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าเกิดสูงกว่า เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปพวกตัวสปอร์ตขึ้นไปเนี่ยพวกนั้นจะเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกเนี่ยมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับเราหมุนล้อไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะฮะ แล้ววันนี้ครับใส่ชุดแต่งครับคันนี้เลือกใส่ชุดแต่ง Y นะครับนี่ชุดแต่ง Y ก็ ประกอบไปด้วยนะครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับนี่เดี๋ยวบางคนเรียกชายกันชนด้านหน้านะครับ นี่นะครับก็คือสเกิร์ตนะครับก็แปะทับกับกันชนเดิมนะครับอ่าสีดำเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยพวกนี้ก็คือกันชนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ติดเพิ่มนะครับเห็นไหม นะครับ ก็ คันนี้ทำชายกันชนเป็น สีดำนะครับทำชายกันชนเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยวมีคำว่า Y นะครับห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายมีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับใช้งานได้นะครับลากได้นะครับสามารถผูกเชือกและลากตอนตกหล่มหรืออะไรได้นะฮะ ดูๆเลยนะครับ คิ้วล้อนะครับคิ้วล้อของ Y นะครับเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ นะครับเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ นะครับเห็นไหมเดินด้วยยาง นะครับแล้วก็จะมีคำว่า Y อยู่ นะครับใหญ่มากนะครับเนี่ยดูนะครับกับมิติที่ออกมาจากตัวรถเดิมนะนี่ถ้าวางนี่ก็ระยะเกือบฝ่ามือนะครับ นี่ก็ใหญ่ นะครับชุดแต่ง Y เนี่ยแต่งสไตล์ออฟโรดอย่างนี้ก็จะดูโดดเด่นเนาะดูดุใช่ไหมครับมันเหมาะกับล้อที่เป็นพวกออฟเซ็ตลึกๆนะครับอย่างเนี้ยคันเนี้ยนะฮะ นี่ อ่ะเรามาดูด้านข้างต่อนะครับ คันนี้จัดทรงก็คือ ยกหน้าสองหลังสอง นะครับก็คือยกเลย นะฮะยกเลย เนาะนี่ แบบนี้นะฮะ คันนี้ยกโดยพื้นฐานนะครับเริ่มเลยนะก็คือเปลี่ยนปีกนกนะครับเป็นของออปชั่นแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับเป็นของเจ็ตนะครับ การยกสองเนี่ยนะครับอันนี้คือผมบอกนะครับว่าเป็นเริ่มต้นนะครับ ผมเห็นหลายท่านนะฮะแล้วก็มีหลายคนที่โทรมานะครับอันนี้ผมผมผมขอพูดเรื่องยกก่อนนะครับ บางคนบอกว่าไป ขับไปสักพักหนึ่งยางกินตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับก็เลยถามว่า อ่าพี่ออกรถมาแล้วเนี่ย ติดปีกนกไหมตอนเราบอกว่าตั้งศูนย์ไม่ได้เราก็รู้อยู่แล้วครับ นะ ยกสองเลยนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับต้องเปลี่ยนปีกนก นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากลูกหมากก็คือเส้นดำๆที่อยู่ผมไม่เห็นไม่แน่ใจนะว่าอยู่ในกล้องมันจะเห็นป่ะ นะครับเห็นไหม นะครับที่เป็นแท่งๆนะต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยนะฮะใช้ไปเรื่อยๆกระแทกลงหลุมนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็งอนะครับรถยกสูงนะครับต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับปีกนกปรับองศาสีแดงๆนะครับเพื่อให้อะไรเพื่อให้เราตั้งศูนย์ทำอะไรได้เปลี่ยนลูกหมากนะครับให้มันพอดี นะครับมันนั้นเดี๋ยวมันหัก เนาะ ถามว่าโช้คเดิมใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแค่ใช้ได้ นะฮะ อ่ะบางคนเนี่ยเปลี่ยนไปชุดอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยก๊อฟแล้วยังไงแค่ใช้ได้คือขับได้ครับแต่มันอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าแต่อย่างเงี้ยอนาคต เราสามารถไปเปลี่ยนโช้คตามได้ นะครับพวกโช้คที่เป็นอ่าอย่างสมมุติเนาะอ่า Profender หรืออะไรก็ตามนะครับพวกนั้นเนี่ยมันจะกระบอกมันจะปรับสูงต่ำได้นะครับ มันก็จะไม่ยันขนาดนี้แต่ถามว่าอย่างเงี้ยขับได้ไหมขับได้นะครับขับได้มันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ผมไม่แนะนำนะครับบางคนบอกว่าพี่อยากยกนะฮะยกแล้วนะครับ เปลี่ยนแต่ ลูกหมากกันโค้งไม่เป็นปีกนกนะครับยางพี่ก็ไปมันก็ขับรถกินหน้ายางกันไปเรื่อยๆเนาะยางก็เสีย นะครับขับก็ไม่ดี นะครับเสี่ยงอีก ถูกไหมครับถ้าจะเริ่มต้นอย่างน้อยๆเริ่มต้นอย่างน้อยๆนะครับเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากแล้วก็ลองก้อนไปอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าจะยกนะครับเอาขับดีต้องเปลี่ยนโช้ค นะครับต้องเปลี่ยนโช้คเนาะไม่ให้มัน สุดกระบอกขนาดนี้นะครับอ่ะก็ให้มัน มีระยะนะครับในการที่มันยุบตัวแล้วก็ขึ้นลงได้นะครับพวกนั้นมันจะเป็นโช้คแต่งพวกนั้นมันจะเป็นเหมือนสตัดนะครับปรับสูงต่ำได้ นะฮะอ่ะแต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะบางคนอธิบายบางคนไม่อธิบายนะครับผมก็อยากให้ลูกค้าทุกคนที่ซื้อแล้วก็เข้าใจ นะครับแต่การยกนะฮะเหมือนที่บอกครับว่าบางคนบอก ขับดีใช่ครับมันอาจจะขับดีกว่ากว่ากว่าบางแบรนด์นะครับแต่มันไม่ได้ขับดีกว่าของเดิมนะ อันนี้เราคุยกันตรงๆนะครับบางคนออกไปขับไม่ได้ คุณก็ต้องเปลี่ยน นะคุณก็ต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วผมไม่ต้องอธิบายเนาะก็ไม่ต้องอธิบายเพราะว่าขายอย่างเดียวขายง่าย นะครับแต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าทุกคนรู้ นะครับ หล่อ แน่นอนครับทุกอย่างเห็นนะมันสะกดด้วยความว่าหล่ออย่างคันนี้ ครับหล่ออ่าแต่ถ้าเกิดลูกค้าเข้าใจลูกค้าเคยขับลูกค้าบอกว่าพี่เคยขับพี่รู้โอเค อย่างนั้นง่ายแต่บางคนนะครับไม่เคยขับไม่เคยรู้แล้วมาเจออย่างนี้แล้วตอนเอาไปขับขับไม่ได้ ขับไม่ได้ ภาระไปอยู่กับลูกค้าเลยนะครับภาระไปอยู่กับลูกค้าเลยเนาะ เพราะการยกการทำอย่างเงี้ยนะครับช่วงล่าง หมดประกันแล้ว นะครับหมดประกันแล้ว แล้วเราก็ต้อง ไหนๆถ้ามันจะหมดประกันกับทางฟอร์ดแล้วมันก็ควรที่จะทำให้มันได้ดีๆนะครับแล้วก็ควรที่จะรู้เนาะเพราะการทำชุดอย่างเงี้ยมันก็ มีราคาอยู่หลายตั้งเหมือนกันนะฮะอ่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการยกแล้วก็ช่วงล่างเนาะอ่ะเรามาดูนะครับเบรกกับหน้าดิสหลังดำอยู่แล้วแล้วก็ล้อแม็ก คันนี้ร้อยยี่สิบออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับ ออฟเซ็ตนะครับ ลบยิ่งลบมันก็จะยิ่งยื่นออกมานะครับยิ่งลบมันก็จะยิ่งยื่นออกมานี่ลบยี่สิบสี่จับคู่กับยาง เอ็ม ที ยางสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบเนาะเป็นยางมัดนะครับดอกลึกๆครับ ดอกออฟโรดนะครับโหดๆไว้ลุย นะครับดูดัน นะครับแต่พวกนี้คนขับนะครับต้องรู้นะครับว่ามันวิ่งบนถนนดำเนี่ยมันดังนะครับแล้วมันเจอน้ำเนี่ยไม่ได้ ถ้าฝนตกถนนลื่นวิ่งเร็วๆเจอโค้งไงนะครับ มีสิทธิ์แหกนะนะครับอย่างนั้นคนที่ใช้ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตยังไงเราเคยขับไหมบางคนเคยขับมันก็ง่ายถูกไหมครับอ่าพวกนั้นเขารู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยขับเราต้องศึกษาเราต้องถาม นะฮะอ่าเปลี่ยนไป บางคนไม่รู้มันเท่เปลี่ยนไปอันตรายอีกบางทีเราอาจจะลดจากความเท่ของดอก เอ็ม ที ลงมาเหลือ อาร์ ที ได้ไหม เออมันดีขึ้นวิ่งบนถนนดำดีขึ้น ดอกมันไม่ดุไม่โหดขนาดนี้อ่ะหรือว่า เราจะซอฟลงมาเหลือ เอ ที ได้ไหม นะครับเพื่อให้ซื้อรถไปแล้วใช้ได้นะครับใช้กับชีวิตประจำวันของพวก แต่ละคนได้นะครับของลูกค้าแต่ละคนได้เนาะเนี่ยนะครับดูคันนี้เลยลบยี่สิบสี่อ่ะ ขนาดคิ้วล้อใหญ่ๆมันยังล้นออกมาเลยนะครับแต่คันนี้สวยนะผมพูดจริงๆนะครับ ลูกค้าแต่งสวยสวยเลยครับสวยมากนะครับแต่ทุกอย่างนะครับผมอยากอธิบายเนาะบางทีทำมาบางคลิปก็ไม่ได้อธิบายลูกค้านะครับก็คลิปนี้ก็เลยอธิบายเลยแก้มมันคีบระบายความร้อนนะฮะ กระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวคันนี้ใส่กันศาสตร์แต่ง นะครับกันศาสตร์แต่งก็มีจะสังเกตเลยครับง่ายๆมีคำว่า Ranger ถ้าไม่มีนะครับไม่มีคำว่า Ranger มันก็จะดูเลยครับกันศาสตร์แต่งมันจะสุดขอบหลังสุดขอบบนเห็นไหมครับ มันจะสุดหมดทุกขอบนะอ่าแต่ถ้าเกิดกันศาสตร์แท้มันจะทรงสลิมเนาะ ก็ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับออกรถกับผมจะติดเท่าไหร่สี่สิบ หกสิบ แปดสิบไล่ไปได้เลยแต่ละบานนะครับเบ้ารองมือเป็นสีดำด้านนะครับการรอยเล็บเรื่องรอยเครื่องประดับไปถูตัวรถ นะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถ บันไดดำ เนาะอ่าเมื่อกี้อ่ะให้ดูทรงอีกทีหนึ่งผมก็ยังยืนยันคำว่าหล่อ นะครับอ่ะยังยืนยันคำว่าหล่อเหมือนเดิมนะ นะครับ ข้อฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านติดสติ๊กเกอร์ครับคำว่า Ranger เป็นลาย กรงเล็บเหมือนลายกรงเล็บ Raptor เนาะ นะครับแล้วก็เลือกสติ๊กเกอร์ขนาดใหญ่นะครับให้มันดูออฟโรดนะฮะ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander ตัวนี้เป็นทรงสปอร์ต นะครับเป็นทรงสปอร์ตเขาก็จะมีพวก เนี่ย ไฟเบรกเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีนะครับพวกนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ นะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะ ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านเข้าไป นะครับก็ให้ดูสปอร์ตนะครับดูไฟท้ายดูมีทรงมากขึ้น นะครับไฟท้ายคันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น Full แอล อี ดี นะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะครับก็เหมือนกับตัวท็อปเลยเห็นไหม เหมือนมาก นะฮะอ่าถ้าชอบก็สามารถเปลี่ยนได้ ด้านหลังมี ฝาท้ายเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝังที่โลโก้นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องฝังที่โลโก้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับคันนี้ติดคาดท้าย Ford นะครับเป็นสีดำแบบนี้เข้าไปเนาะก็เป็นตัวคาดท้ายเลยแล้วก็ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เข้าไป เปลี่ยนกันชนท้ายนะครับเป็นของ King Car นะครับที่เป็นตัว K อย่างเงี้ยเนาะ นะฮะก็ มีห่วงโอเมก้ามีไฟถอยมานะครับ สวย ดูสิ โอ้โห ออฟโรดมากนะครับดูดุเลยคันนี้ นะ อ่ะผมพาไปดูภายในนิดนึง อ่ะคันนี้นะครับเปลี่ยนเบาะหนัง นะครับเปลี่ยนเบาะหนังเป็นดำด้ายแดงเบาะคนขับปรับหกคือจะมีตรงเนี้ยสูงต่ำนะครับอันนี้พนักพิง สูงต่ำแล้วก็เดินหน้าถอยหลังก็อยู่ใต้เบาะนะครับผู้โดยสารเนี่ยจะไม่มีสูงต่ำก็จะปรับได้สี่ทิศทางเนาะ แล้วก็ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเนาะกุญแจเป็น Night Key ดอกหนึ่งนะครับ Night Key ก็คือเป็นกุญแจพับอย่างนี้แล้วก็ดีดขึ้นมาเห็นปะ นะครับแล้วก็เป็นกุญแจที่เป็นแท่งตายตัวดอกหนึ่งนะครับ ก็เปิดไฟตัดหมอก หรี่แสงหน้าจอปรับไฟหน้าสูงต่ำจอแปดนิ้วนะครับจอ เรือนไมล์แปดนิ้วจอกลางสิบนิ้ว นะครับจอกลางสิบนิ้ว ด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็เอ่อคันนี้จะเป็นปีโมเดลสองพันยี่สิบสามนะครับก็มีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะฮะ เกียร์อัตโนมัติหกสปีดเล่นแมนนวลได้ แอร์แบ็กหกใบ นะครับ จอสิบนิ้วเนี่ยตัวนี้เรามีรองรับโทรฉุกเฉิน นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับแบบไร้สายได้เลย นะครับ ต่อ Ford Pass ได้นะครับสตาร์ทรถดับรถได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้ดูตำแหน่งรถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับนัดเข้าศูนย์ได้เรียกรถสไลด์ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าครบครันนะครับ เนาะ อ่ะ ก็ท่านใดสนใจนะครับเรื่องรูปแบบการตกแต่งนะครับรูปแบบหล่อๆแบบนี้ก็สามารถส่งรูปและคลิปมาได้นะครับพูดคุยกันได้อ่ะบางคนบอกว่าหุยก็พูดอย่างนี้ แล้วพี่จะยังไงนะครับบางทีเราคุยกันเหมือนที่บอกครับ ท้ายที่สุดผมเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับผมก็ต้องคุยกับพี่ตรงๆ เนาะนะครับถ้าพี่บอกว่าเคยใช้แล้ว พี่จะใส่ยางยี่ห้อไหนก็ได้ถ้าพี่เคยใช้นะครับพี่จะใส่ยางแบบไหนก็ได้แต่ถ้าพี่ไม่เคยใช้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมขายนอกผมไม่อยากขายรถ แต่ นอกจากคำว่าขายอ่ะผมก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้งานได้ดีแล้วก็ปลอดภัยกับลูกค้าด้วยนะครับอ่ะยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ